สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้เจอกันเช้าเช้าเช้าเลยนะคะ อันนี้เวลา 8 นาฬิกาจุด00นค่ะ พอดีมี FC คอมเมนต์เข้ามาในช่องทาง TikTok ค่ะ บอกว่าตัวรีวิวคันนี้ให้ดูหน่อยในช่องทาง YouTube เดี๋ยวจะตามเข้ามาดูนะคะ วันนี้ก็ไม่พลาดเลยนะคะ เอามาให้ตรับชมกันกับ 4 ประตู V-Cross 3.0 เกรด M ตัวท็อปสุดเลยนะคะ กับสีเทาใหม่ค่ะ เทาเอลบลูนะ คันนี้เป็นรถเตรียมส่งมอบค่ะ คันนี้ก็คือเปลี่ยนในส่วนของล้อยางมาใหม่นะคะ แต่แม็กเดิมค่ะ ตัวนี้ detail รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไงนะคะ สวยงามขนาดไหน ออฟโรดขนาดไหนว่าจะเป็นภายนอกภายในเดี๋ยวปีใหม่พาไปตรวจรับชม detail รายละเอียดใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,277,000 บาทค่ะ ตัวรุ่นนี้นะเดิมๆเลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 5 สีนะคะ จะมีสีเทาเอลบลูสใหม่ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีส้มนะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาวมุกนั่นเอง ถ้าสีขาวมุกราคาก็จะเพิ่มกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ เซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ เมื่อกดติดตามบันทึกช่องทางการติดต่อปีใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว เราไปรับชมกับรถคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ กับคันนี้ 4 ประตู V-Cross 4x4 3.0 เกรด M นะคะ ตัวท็อปสุดเลยกับสีเทาใหม่เทาเอลบลูสนั่นเองค่ะ คันนี้นะเปลี่ยนในส่วนของยางมาใหม่ค่ะ มองแบบนี้ก็รู้เลยว่าเป็นยางออฟโรดนะคะเลนโซไทยนะตัวนี้นะคะซีรีส์อยู่ที่ 265/60 R18 เป็นขอบ 18 แม็กเดิมขอบ 18 อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมยางแบบสายลุยสายออฟโรดเข้าไปก็พร้อมลุยได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะ ก่อนอื่นล่ะ ในส่วนของ detail ของตัวรถนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนค่ะ ตัวนี้ในส่วนของโฉมหน้าสวยงามดุดันมาก ๆ เลยนะสำหรับ ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็สีเทาใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้สังเกตเลยในส่วนของไฟหน้านะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by LED Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะสำหรับตัวโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟ Super Daylight นะคะเขาทำหน้าที่ได้ถึง 3 อย่างกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน เป็นไฟเลี้ยวและไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด LED มาให้แล้วจะเรียบร้อยนะคะกันชนหน้า air curtain ช่องระบายอากาศนะลดแรงต้านทานช่วยให้ตัวรถของเราค่ะ วิ่งได้ลู่ลมแล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ไอตัวเล็กเมียวเมียว <laughs> ไอ้ฉ่ำดี <laughs> อ่ะหลุดโฟกัสอีกนะ โอเค อ่ะมาที่ตัวรถกันต่อไอ้น่ารักไหม อยู่ตรงนี้นะ หลุดโฟกัสเลย มาดู detail รายละเอียดของตัวรถกันก่อนค่ะ ตัวนี้ในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้านะคะเขาก็จะมีการตกแต่งนะคะ ชิ้นงานตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งที่เป็นแบบสีดำนะคะล้นเข้ามาในส่วนของชิ้นงานที่เป็นไฟเบอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นสีดำนี่ก็จะเป็นสี เทาเอลบลูสใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าชีดรายมาชั่นมีการเล่นเฉดสีอยู่ 3 เฉดสีด้วยกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครมนะคะ นี่ก็จะเป็นสีเทานะคะเมทัลลิก แล้วก็ชิ้นงานในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสีดำที่เป็นดำด้านเนาะมาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ในส่วนของด้านล่างช่องระบายอากาศมีขนาดใหญ่นะดีไซน์ใหม่นะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย แล้วในส่วนนี้ด้านหน้าเราจะเห็นเป็นจุดๆนะคะ จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 นี่คือเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 8 จุดด้วยกันด้านหน้า 4 และด้านหลัง 4 ค่ะ สำหรับตัวนี้ตัว V-Cross นะคะ ก็จะมีการแคลงมาด้านหน้านะ มีเฉพาะในส่วนของตัว V-Cross ZT แล้วก็ตัว M นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ แม่ไอ้สำลีนี่ก็ <laughs> หลอกให้เราหลุดโฟกัสอยู่เรื่อยเลยไปนู่นแล้วนะคะ ด้านล่างแล้ว <laughs> อ่ะโอเคนะคะ มาดูในส่วนของที่รายละเอียดรถกันต่อนะคะสำลีก็กวนใจชะจริงเนาะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับคิ้วล้อที่มีขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นติดตั้งมาจากโรงงานจะไม่ใช่ชิ้นงานที่เป็นแบบเรียบเลยเหมือนตัว 2020 เนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะมีการแบบเล่นเป็นสันมีขยึกขยึกแบบนี้นะคะ มองดูใกล้ๆนะคะ จะมีแบบเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งแบบนี้นิดหนึ่งค่ะ ก็ทำให้ดูแบบ ออฟโรดมากยิ่งขึ้นค่ะ เสริมกันกับในส่วนของยางนะคะ ที่เปลี่ยนมาใหม่ที่เป็นยางแบบออฟโรดล่องลึกแบบนี้ด้วยเนาะในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคอยสปริงอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ตัวนี้โลโก้ V-Cross เป็นโครเมียมอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะคะ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในการปัดน้ำฝนเลย ตัวนี้นะคะเกรด M ค่ะ ในส่วนของ กระจกค่ะ ก็จะเป็นกระจกที่ป้องกันรังสี UV มาให้แล้วก็เรียบร้อยนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ จะเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนจะเป็นสี ดำเมทัลลิก ด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน มีไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด LED อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะมีราวหลังคามาให้ด้วยค่ะ สามารถใส่ rack หลังคาอะไรเพิ่มเติมได้ดูลุยๆดูออฟโรดนะสำหรับสายลุยสายออฟโรดต้องจัดคันนี้เลย มือจับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นกุญแจนะคะ อีซูซุ Genius Entry หรือกุญแจอัจฉริยะเพียงแค่พกกุญแจติดตัวยืนด้านประตูคนขับนะคะ กดที่ปุ่มสีดำก็จะทำการปลดล็อกให้เราโดยอัตโนมัติ หรือทำการล็อกรถให้เราโดยอัตโนมัติ แต่ต้องยืนด้านประตูคนขับที่8อง10 องศา หรือด้านผู้โดยสาร 80 องศานะคะ ซ้ายและขวานั่นเองเนาะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในอีกทีนึงนะ ตอนนี้ปีใหม่จะพาทุกคนชมในส่วนของรอบๆภายนอกก่อนค่ะแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเนาะ ถือว่าเทาใหม่เทาเอลบรูทแล้วก็ เป็นตัว V-Cross M ก็ถือว่าสวยมากเลยนะคะ พอดีคันนี้เป็นคันตัวแรกเลยนะคะ ที่จะ ส่งมอบที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยเนาะนานๆทีนะ เพิ่งมีคันนี้คันแรกเลยนะสำหรับ 3.0 Max Force Grade M นะคะ ที่ จะได้ส่งมอบนั่นเองนะ ตัวนี้นะคะตัวเสริมกระบะด้านหลังนะคะ ก็จะมีในตัวของ ZP แล้วก็ V-Cross M เนาะ เสริมขึ้นมานะคะทำให้รถของเราค่ะ ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะเห็นไหม เนาะ แล้วก็4x4 diff lock นะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะทำให้ลุยๆดูออฟโรดมากยิ่งขึ้น มองมุมนี้คือแบบดูสวยแบบ สวยจริงๆอะค่ะทุกคนสำหรับตัว V-Cross Grade M ของเราค่ะ มามองมุมด้านหลังนะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของแสงไฟส่องนิดนึงอะนั่งประมาณนี้พอได้อยู่เนาะ ไฟท้ายค่ะ Triple Armor LED นะคะ มีลักษณะเป็น3เส้นนะ เป็นหลอด LED เวลาเปิดแสงไฟจะส่องสว่างได้ชัดเจนนะคะ ทำให้รถที่ขับตามหลังมามองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นว่า 3.0 DDI Max Force ก็คือตัวใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ใหม่นั่นเองค่ะ โลโก้สัญลักษณ์เกรด M นะคะ แสดงว่ารุ่นนี้ก็คือเกรด M ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ดีไซน์ Aerodynamic Built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นเป็นจุดๆนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดเนาะ รวมกับด้านหน้าก็จะเป็น 8 จุดรอบคันนั่นเองนะคะ กระบะท้ายนะคะ ดีไซน์แบบ ดูเส้นสายลวดลายแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้บึกบึนดูบึกบึนยิ่งขึ้นนั่นเอง มือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นสีดำมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ แล้วก็ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมอยู่ด้านนี้เนาะ ภาพตัวรวมแล้วถือว่าสวยงามมากเลยนะคะ สวยจริงท็อปสุดแล้วไม่มีอะไรท็อปสุดไปมากกว่านี้ แล้วก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของยาง ออฟโรดแบบนี้ด้วยพร้อมลุยนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีระบบสตาร์ทภายนอกห้องโดยสารด้วยนะ ตัวนี้ล็อก ต้องล็อกรถก่อนนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ สามารถสตาร์ทภายนอกห้องโดยสาร ในระยะห่าง 20 เมตรได้เลยนะคะถ้าต้องการดับเครื่องก็กดปลดล็อกดูว่า สัมผัสที่ข้างประตูได้เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ พามาดูด้านในกันต่อค่ะสำหรับตัวนี้นะภายในก็จะมีการคุมโทนสีที่เป็นสี two-tone นะคะสำหรับรุ่น V-Cross นะ ลักษณะของเบาะตัวนี้นะคะโทนนี้ก็จะมีในตัว V-Cross ZP แล้วก็เกรด M นั่นเองนะคะ ขออนุญาตดึง ใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะคะเป็นเบาะหนังกึ่งหนังแท้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะนี่ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีน้ำตาลมีการเดินด้ายที่เย็บด้ายที่เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราค่ะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยตัวนี้นะคะจะมีถุงลมนิรภัยอยู่ทั้งหมด6ลูกด้วยกันนะคะก็จะมีอยู่ข้างเบาะซ้ายขวานะคะ หน้าซ้ายขวาม่านซ้ายและม่านขวาทั้งหมดอยู่6จุดเนาะในส่วนของถุงลมนิรภัยตัวนี้ค่ะเบาะก็จะมีในส่วนของ ปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะคะเอนหลังเอนหน้านะคะ ขึ้น ลงพักเข่านะคะ มา ขยับหน้าขยับหลัง8ทิศทางนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนั่งด้านบนนิดนึงนะคะ ขออนุญาตปิดประตูก่อน ในส่วนของนะคะคอนโซลนะคะตัวนี้ก็จะเป็นการ เดินด้ายที่เป็นด้ายที่เป็นสีหนังสีน้ำตาลนะคะเดินด้ายด้วยด้ายสีครีมนั่นเองนี่ก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์เนาะนี่ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ การตกแต่งภายในก็จะได้ feel ประมาณนี้เลยนะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด9นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto นะคะ มันเป็นแสงนิดนึงขอปรับนิดนึงนะคะทุกคน เป็นขนาด9นิ้วมาพร้อมกับแอร์นะคะขอเปิดเกียร์ มาพร้อมกับแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาปุ่ม push start เปิดนิดนึงให้ทุกคนได้ชมเพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ บ้าเสียง ในส่วนของแอร์นะคะแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเนาะเปิดก็กด auto นะคะ ถ้าต้องการปรับแยกอิสระซ้ายขวาแล้วก็อันนี้คือดันขึ้นอันนี้คือกดลง ถ้าต้องการปรับให้เป็นอุณหภูมิเท่ากันทั้งซ้ายและขวาก็กดคำว่า Duo นะคะก็อุณหภูมิก็จะมาเปลี่ยนเป็น อุณหภูมิเดียวกันทั้งซ้ายและขวาเนาะถ้าต้องการแยกก็กด ก็ เราหนาวอ่ะเราก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิสูงๆหน่อยนะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะ เป็นหลักหน่วยแล้วค่ะ9องศา8องศาอะไรอย่างนี้นะคะที่เชียงรายนะ นี่ก็จะเป็นไล่ฟ้ากระจกหลังไล่ฟ้ากระจกหน้านะคะเปิดระบบแอร์ auto นะคะ ถ้า off ก็ปิดตัวนี้เนาะถ้าเปิดก็กดคำว่า auto นะคะนี่ทิศทางลมแอร์นะคะอันนี้ทิศทางลม ที่ ใช้ในห้องโดยสารคือเอาลมข้างนอกเข้ามานะคะหรือให้ลมหมุนวนอยู่ภายในนะคะนี่ก็จะเป็นเวลาเปิดแอร์ก็กด AC ด้วยไม่งั้นแอร์ก็จะไม่เย็นก็จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของการดีไซน์เขาก็จะมีการดีไซน์ให้มีลักษณะเหมือนเปียโนค่ะสามารถกดลงแล้วก็ดันขึ้นได้นั่นเอง เกียร์ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะสำหรับเครื่องยนต์ 3,000 ก็เป็น6 speed นะคะในส่วนของเกียร์เนาะ ในส่วนของตัวนี้สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะคะก็ถ้าเราผลักมา ขออนุญาตปุ๊บนะคะแล้วผลักมาด้านขวา ตอนนี้คือเป็นเกียร์ D มันจะแสดงสัญลักษณ์ขึ้นบนหน้าจอเข็มเดินใหม่นะคะก็คือเป็นตัว D ผลักมาด้านขวาปุ๊บ จะเป็น manual ทันทีจากตัว D เมื่อกี้จะปรับเป็นเลข1นะคะถ้าเราต้องขับขี่อยู่เราต้องการเพิ่มความเร็วเราก็แค่ผลักขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็น2แต่ตอนนี้รถของเราจอดอยู่นะคะจะไม่สามารถปรับเกียร์ได้มากกว่า2นะคะแต่ถ้าต้องการลบก็ดันลง ก็จะอยู่ที่1นั่นเองประมาณนี้นะคะก็สามารถปรับได้เลยนะคะใช้ในการเร่งแซงนะคะหรือว่าการขึ้นดอยขึ้นเขานั่นเองเนาะถ้าจอดก็ปรับไว้ที่ตัว P นั่นเองเนาะ ถัดมารอบๆในส่วนของเกียร์นะคะตัวนี้ก็จะมีการตกแต่งด้วยดำเงาดำ piano black ให้ลมความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีระบบอะไรบ้างนะคะนี่จะเป็นปุ่ม ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะก็ จะมีเงื่อนไขอยู่ต้องลาดชันที่ประมาณ45องศานะคะขับด้วยความเร็ว 20-25 นะคะกดตัวนี้แล้วเราไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะระบบจะช่วยทำการควบคุมการทรงตัวขณะที่เราลงเขาได้เนาะนี่ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์จุดอับสัญญาณนะคะอันนี้ก็จะเป็น Large Terrain Mode นะคะมีในส่วนของตัวระบบขับ4นะก็หรือ 4x4 ของเราหรือรุ่น V-Cross นั่นเองนะ สามารถใช้ควบคู่กับ2 High 4 High หรือ4 Low ได้เลยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่นะคะทำให้รถหนึบขึ้นนิ่งขึ้นนะสำหรับตัวนี้มีในตัว 2024 มานะแล้วก็ diff lock นะคะมั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เรามีระบบ diff lock มาให้แล้วตัวเรียบร้อยนั่นเองนะคะ diff lock ก็ส่วนมากก็ใช้กับตัว four low นะคะ ถัดมานะคะอยู่ตรงนี้ไงสำหรับตัวระบบขับเคลื่อนนะคะ2ล้อความเร็วสูง4ล้อความเร็วสูงหรือไป4ล้อความเร็วต่ำนะคะหรือถ้าภาษาของทางเซลล์ก็จะเรียกว่าปุ่ม telecommand นั่นเองนะคะขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่2 high นะคะสามารถหมุนไปที่4 high ได้เลยความเร็วไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าต้องการปรับเป็น four low นะคะให้กดลงแล้วก็บิดนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นบน หน้าจอ MID ตรงนี้นะคะ ว่าเราเข้า4 low อยู่นะคะ ถ้ากลับก็สามารถกดกลับได้เลย สมมุติเราเข้า4 low อยู่นะคะ เราต้องการเข้า diff lock นะคะ เราก็กดที่ diff lock ปุ๊บก็จะมีสัญลักษณ์ ขึ้นแบบนี้นะคะ ไอตัวสี่ล้อค่ะเห็นไหม ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแสดงว่าเราเข้า diff lock อยู่ ถ้าต้องการยกเลิกก็กด ก็จะหาย ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะมีสี two-tone นั้นมันเป็นสีน้ำตาลนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเนาะมีการตกแต่งด้วยนะคะ โครเมียมเพิ่มความหรูหราด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control ล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินะคะ ลักษณะการใช้งานยังไงก็กดตัวนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เราทำการกดคำว่าเซตลบนะคะ ถ้าเราขับขี่อยู่ที่ความเร็วประมาณ 80 ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ แสดงว่าล็อกความเร็วให้เราแล้วเนาะล็อกความเร็วก็จะอยู่ที่ 80 วิ่งไปเรื่อยๆ เราสามารถเพิ่มความเร็วด้วยการกด paddle shift ได้นะคะ ลดเกียร์ลดความเร็วนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าเพิ่มความเร็วนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมี paddle shift มาให้หมดแล้วเนาะ ที่หลังพวงมาลัยเห็นไหมคะ หรือว่าจะเพิ่มที่ตรงนี้ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ แต่ระบบนี้จะตัดการทำงานอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเบรกนะคะ หรือสามารถกด cancel ได้นะ หรือว่ากดยกเลิกตัวนี้เหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปรับหน้าจอเข็มเรือนไมล์ก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย การตั้งค่านะคะ ทิป A ทิป B นะคะ วิทยุนะสังเกตวิทยุตัวนี้ก็จะทำงานนะคะ ลิงก์กันกับในส่วนของหน้าจอตรงนี้เพราะตัวนี้เล่นวิทยุอยู่ในส่วนของหน้าจอก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ทั้งแบบมีสายและไร้สายได้ด้วยนะคะ ถัดมาตัวนี้ขออนุญาตดับเครื่องนิดนึง ด้านนี้มีปุ่มอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปุ่มEngine Start Stop System ปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัตินะคะ ปุ่ม Regeneration นะคะ มีในตัว เครื่องยนต์ยูโร 5 มานะคะ จะได้กดก็ต่อเมื่อมีสัญลักษณ์ไฟโชว์บนหน้าจอ MID นะคะ แต่ถ้าไม่มีโชว์ก็ไม่ต้องกดเนาะ ด้วยระบบ Regeneration ตัวนี้นะคะ เขาจะทำการ Regen ให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ จะมีบางลักษณะการใช้งานอาจจะมีการ จอดดับจอดดับบ่อยๆนะคะ ไฟถึงจะมีโอกาสโชว์บนหน้าจอเข็มเรือนไมล์เพื่อให้เราทำการ regen ด้วยตัวเองเนาะลักษณะ การ regen วิธีการ regen นะคะ ด้วยตัวเองแนะนำจอดบนพื้นที่โล่งไม่ใกล้วัตถุติดไฟอย่างเช่นหญ้าแห้งหรือกระดาษนะคะ เพราะบางทีอาจจะมี รอบรถที่ค่อนข้างสูงอาจทำให้เกิดประจุไฟเนาะ ก็ให้เราทำกดตัวนี้นะคะ แล้วก็ทำการ regen เครื่องยนต์ ใช้เวลาประมาณ 10 หรือ 15 นาทีนะคะ รอบเครื่องอาจจะสูงนิดนึงนะไม่ต้องตกใจนะคะ เมื่อทำการ regen เสร็จแล้วไฟสัญลักษณ์หน้าจอบนเข็มเรือนไมล์ก็จะดับลง ก็เป็นการ regen เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้าไฟเตือนบนหน้าจอเข็มเรือนไมล์แล้วเราไม่กดได้ไหม ได้นะคะ แต่อาจจะทำให้ไฟเครื่องยนต์โชว์เป็นลำดับต่อไป เราอาจจะได้เอารถเข้าตรวจเช็คในส่วนของศูนย์บริการอีกทีเพื่อให้ช่างตรวจเช็คให้เนาะ โอเค อธิบายเบื้องต้นเพื่อให้รับทราบก่อนนะคะ แต่โอกาสที่จะได้ใช้น่าจะค่อนข้างน้อย <laughs> นี่เป็นปุ่มนะคะ ปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ อันนี้เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้4ระดับนะคะ กรณีมีการบรรทุกเนาะถ้าขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่0ตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามีการบรรทุกที่ประมาณ 300 โลอาจปรับมาที่ 1 600 โลอาจปรับมาที่ 2 หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็น 3 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ ห้องโดยสารของเรากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตอนหลัง <laughs> เอาถุงไปออก ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะมีแอร์หลังมาให้นะคะ แยกซ้ายขวาเนาะมีช่อง เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแบบ Type C มาให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ถ้าเราแกะพลาสติกออกนะ ตรงนี้ก็จะมีสามารถเอา เบาะ ที่พักแขนนะคะ ลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ทุกคน เบาะก็จะเป็นสีโทนประมาณนี้นะคะในส่วนของบริเวณห้องโดยสารก็สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียว สูง 170 อย่างปีใหม่ก็นั่งสบายๆค่ะเหลือๆโอเค เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์อีกนิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า 190 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เขาก็จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ดูใบ Eco Stick นิดนึงนะคะ พอดีน้องช่างเขาแต่งแล้วเขาจะเอาใส่เกะหน้าไว้ให้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 13.7 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะคะ ทุกคนสำหรับตัวเครื่องยนต์ 3,000 ออโต้กินน้ำมันไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ 13.7 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขสนใจทัก inbox สอบถามเซลล์ปีใหม่เพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ